ทำไม
บอกไงพี่
ไอ้แพ็คห้า step นี่เป็นยังไงวะ
ก็โอเคนะน้องไปดูรีวิวคนแบบคือพี่เปิดยังไงก็คุ้มอะ
โอเค เปิดยังไงก็คุ้มครับ อย่างนั้นจะรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ จัดเลยดิ นะ นะ ได้เวลาได้เลิกได้ใช้แล้ว เราเปิด top ห้าก่อนเลยครับ ขอแสงม่วงได้ไหม ม่วงอ่ะจำแจมอ่ะ พามเฮ้ยเฮ้ยครับพระเอกของเราในวันนี้นะฮะ เพโดกาก้า ใบไต่ปอแห่ใบต่อไป
Okay.
เออวีเอล่ามันต้องอย่างนี้เดี๋ยวแม่ สองใบแรกนี่มันเออ เอาเรื่องจริงเลยร้อย จัดไป top อุ้ย โกแก่ฮะ <laughs> ไม่โกเก้ครับ top ห้าสิบมา เปิดรัวๆไปเลยดีกว่าพามโอ้ยมาเซโร่ ชึงมิเกลครับ มาแบบรัวๆ แบบ non-stop กันเลยทีเดียว เออเฮ้ยฟานเพอร์ซี่แหมมัน มันชักจะไม่ดีแล้วนะ top ห้าสิบ มันต้องมาแล้วล่ะ โอ้ยเมสซี่ว่ะครับพระเอกของเราในวันนี้นะฮะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่สมอลลิง คือจะต่ำกว่าสมอลลิงก็ได้ เฮ้ยแต่รู้ว่าสมอลลิงมันต่ำสุดแล้ววะ ผมอยากได้นี่เลยผมจะบอกชไมเคิลครับ ปีเตอร์ชไมเคิล มือประตูจัดมา โอ้โหล็อบบี้ฟาวเลอร์ว่ะ โอ้โห มันเป็นตำนานเลยครับแต่ว่ามัน ทำไมมันแค่หกร้อยยี่สิบกว่า เอ็ม เองวะ โธ่ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่สมอลลิง คือจะต่ำกว่าสมอลลิงก็ได้ สัตว์เอ้ย แต่ก็นะ ไม่เป็นไรครับมันก็ก็โอเคนะ มันก็กี่บาทวะเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆคิดเงินดีๆ เก้าร้อยกว่า เอ็ม นะ ถามว่ายังไง มันก็ก็ก็ไม่เจ๊งหรือเปล่า <laughs> มันก็ไม่เจ๊งหรือเปล่าวะ นะห้าหมื่นนี่เอาอะไรดี นะ แค่เราเหลือฮะเมื่อกี้ห้าหมื่นกว่าเราก็จัดนี่เลยครับ กล่องสุ่มตำนานครับ มา ไม่จบครับไม่จบ เอ้ย top ห้าว่ะ เอาเรื่อง ชึบ top สามร้อยโถพ่อคุณเอ้ยสามสิบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาห้าแล้วเจ็ดไป top สามสิบป่ะเอาห้านะ top สามร้อยสองสามร้อยหนึ่งสามร้อยห้าไม่ใช่ top สามสิบไม่ดีนะสามสิบห้าเนี่ยสามไม่เอานะ top ร้อย top ร้อยสี่เอาเอาแพงอยู่เจ็ด M ป่ะ เอาไว้ไม่ร้อยสามร้อยยังไง top สิบป่ะ top สิบไม่พอเลยนะ top สามสิบ ใบสุดท้ายครับ ชึบสิบสอง M เว้ยครับการ์ดที่เรา ได้มาทั้งหมดเนี่ยเราจะเริ่มจาก top สามร้อยก่อนนะฮะ สามใบรัวปะ โอ้ย ใครเนี่ย อุ้ยชูเร่ อุ้ยเปลเล่เออมันมาแบบซาลาเอมันต้องโรนันเด้ <laughs> ออฟร้อยใครเนี่ย เนียโกลัน เอ้าโหสกเทล รัวไป หกใบ ของม่วงๆเอ้าโหเอ้าโหรูนี่เจเดลาม โอ้ยฟิลิป เอ้ยกา โอ้ยฟานเดอร์ซาก็มานะจ๊ะ ฮึบโอ้ฟานเดอร์ซาอีกแล้วอะทำไมไม่มาไอ้ใบนู้นวะ top ห้า สองใบจัดไปทีละใบ ปึ๊บเอออินเนซ่าครับพามัสโฮเมลฮะ <coughs> ก็จบไปแล้วนะครับถ้า เพื่อนๆนะครับชอบนะครับก็อย่าลืมนะกดถูกใจนะผมแล้วก็ Subscribe ด้วยนะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ